รีวิวหนังตัว Gucci ปี 2023 New Collection นะครับ ไม่พูดถึงเรื่องกระเป๋านะครับ อันนี้ออกที่ช็อปที่ โปแลนด์นะครับ ตัวปีใหม่ๆเนี่ย ปีเนี้ยนี่ดูให้ดูนะครับ ดูตัวหนังนะ เห็นไหม ผมว่ามัน ปั๊มนูนนะมันปั๊มนูนเหมือน Gucci อ่ะเหมือนสัญลักษณ์ของ Gucci เนี่ย คือใช้มา3 เดือนแล้วแหละ ไม่ได้สังเกตเลยซื้อมาก็ใช้อย่างเดียว เพิ่งมาดูเว้ยมันเป็นเนี่ย มันจะมีความสักๆเนี่ย เห็นลายนะ ก็เอาไว้ ไม่รู้ผมคิดไปเองมานะ เพื่อนๆก็ไว้เทียบกันแล้วกัน แล้วก็ งานก็จะแต่รุ่นนี้ซิปมันก็จะ ผมว่ามัน กับหลุยเนี่ย ผมใช้หลุยอีกใบหนึ่งอะหลุยซิปดีกว่านะ เนี่ยมันก็จะอย่างนี้ ตัวหนังนี่ฮะ ข้างในก็จะประมาณนี้ นะ ภายใน นะครับ เรื่องความปานีตผมว่าหลุยปานีตกว่านะ ชอบซิปหลุยมากกว่า แต่ถ้าถามว่า เนี่ย ซื้อไว้ใช้คำๆก็โอเค เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยถนอมของ ก็ซื้อใบนี้มาไว้ใช้2 ปีเปลี่ยนทีก็คุ้มอยู่ ไว้มานี่หลักๆเนาะ โดยรวมก็ชอบแหละ แต่ก็ช่องมันน้อยไปหน่อย เนาะแล้วก็ หนังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค มารีวิวประมาณนี้ครับ